อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการล้างทองนะครับผมเพื่อที่จะทำความสะอาด ด้วยกรรมวิธี ผ่านการน้ำยาล้างเครื่องประดับนะครับ ก็จะมี
เงิน
เงิน ทอง แล้วก็ พวกสร้อยคอ แหวนกำไลนาฬิกา กรรมวิธีการล้างก็คือนำเครื่องประดับนะครับ ลงไปแกว่งในน้ำยาประมาณครึ่งนาที แล้วนำขึ้นมาล้าง นะครับ
จะส่ง
อันนี้อันนี้คือกรรมวิธีส่วนหนึ่งในขั้นตอน นะครับ ติดตามกันดูไป ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ คือน้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยาที่ใช้ล้างเครื่องประดับโดยเฉพาะนะครับ ก็คือเราจะจุ่มๆแกว่งๆวนไปวนมาอย่างเงี้ยฮะประมาณครึ่งนาที
ถึงหนึ่งนาที
เพื่อ อ่าหนึ่งครึ่งนาทีถึงหนึ่งนาทีนะฮะเพื่อจะเป็นการ ทอง สร้อยคอทองของเรานะครับ
กำลังล้างทอง
อ่าเสร็จแล้ว นะฮะรอเวลานิดนึง นี่คือกรรมวิธีพื้นนะครับ แต่เป็นเทคนิคที่พิเศษ ที่สามารถจะ มาสอบถามได้ เดี๋ยวเราจะบรรยายกันตามภาพเลยนะครับ อ่า ประมาณครึ่งนาทีถึงหนึ่งนาทีนะฮะอยู่ที่ความเล็กความใหญ่ของอ่า จิวเวลรี่หรือว่าอัญมณีที่เราใช้ล้างนะครับ ว่ามีขนาดเท่าไหร่ถ้าเกิดขนาดชิ้นใหญ่มากเราก็ต้องใช้เวลาหน่อย ชิ้นเล็กก็คือตาม ตามชิ้นนะฮะ ไม่ยากและก็ไม่ง่ายนะครับแต่ว่าเรามีกรรมวิธีมีขั้นตอนที่จะช่วยท่านทำความสะอาดเครื่องประดับของท่านได้
กำลังฟัง
นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับเราเอาขึ้นมาจุ่มมาล้างน้ำ น้ำตรงนี้ก็คือเป็นน้ำสบู่ธรรมดานี่แหละฮะ แล้วก็ขัดช่วยนิดนึงนะครับ ทำความสะอาด จากที่เริ่มต้นก็คือเราจะเห็นเป็นสีดำๆตอนนี้เริ่มจะเงาขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้เป็นเทคนิคพิเศษ ที่ต้องผ่านกรรมวิธีคือผ่านน้ำยาตัวนี้นะครับ เผื่อถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อ เข้ามาสอบถาม กรรมวิธีตรงนี้นะครับหรือว่าให้เรามาติดต่อที่ทางร้านได้โดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปนะครับตัวนี้เป็นงานทองนะครับ เป็นงานทองเลี่ยมกรอบพระ นะครับก็คือเราใส่ไปสักพักนี้ฮะไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นทองนะครับ ดูได้ ซึ่งโดนพอโดนเหงื่อโดนไคลนี่ครับเป็นเรื่องธรรมดา นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีตัวนี้ไปช่วยนะครับแล้วก็จะช่วยให้ทำให้อัญมณีของท่าน อยู่กับท่าน อย่าง มีสง่าราศีหมายถึงว่าความสดใสก็จะมีอยู่ตลอด นะครับท่านสามารถที่จะทำเองได้ที่บ้านหรือถ้าเกิดไม่สะดวกก็สามารถที่จะติดต่อทางร้านของเราได้โดยตรง เดี๋ยว จะลงเบอร์ตรงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ นี่คือกรรมวิธีซึ่งตัวนี้มันเป็นต้องมีน้ำยาพิเศษนะครับ ซึ่งที่ร้านเรามีนะครับ อ่าอันนี้ก็ชิ้นใหญ่นิดนึงนะครับก็จะจุ่ม ระยะเวลาก็พอๆกันประมาณครึ่งนาทีถึงหนึ่งนาทีได้ เราจุ่มไปด้วยก็สังเกตไปด้วยนะครับเพราะว่าปฏิกิริยาตรงนั้นมันจะทำงานของมันอยู่ ความเปลี่ยนแปลงเราสามารถสังเกตได้ด้วยตานะครับส่วนน้ำยาตัวนี้นะครับมันเป็นน้ำยาที่เป็นน้ำยาเคมีนะครับที่ค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านที่ไม่มีความรู้หรือว่าไม่เคยไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้เลยนะครับแนะนำให้มาที่ร้านจะดีกว่าไม่ควรจะไปซื้อหรือว่าไปหามาทำกันเองนะครับเพราะเป็นสิ่งที่อันตรายมากนะครับ นี่ฮะคือกรรมวิธีการตอนขั้นตอนการทำงาน เสร็จแล้วนะครับก็เอามาจุ่ม น้ำสบู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เช็ดถูด้วยแปรงสีฟัน นะครับแปรงสีฟันเก่าๆที่บ้านเรามีไหม ก็เอามาขัดมาถูอย่างเงี้ยนะฮะกรรมวิธีที่ ไม่ยากและก็ไม่ง่ายนะครับเพียงแต่ว่าต้องอาศัยความเข้าใจ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านใดที่ยังไม่มีความรู้ตรงนี้หรือว่าถ้าเกิดว่า จะเอาความจะให้เราทำอำนวยความสะดวกให้นะครับเราก็ยินดีนะครับ นี่ฮะคือกรรมวิธีขั้นตอน พื้นๆไม่ยากและก็ไม่ง่าย ทำให้อัญมณีของท่านอยู่กับท่านได้ นาน นะฮะนี่ก็เป็นพระอีกองค์หนึ่งนะครับ สิ่งของมีค่านะครับ เรามาเลี่ยมกรอบพระเนี่ยต้นทุนก็สูงพระก็เป็นพระที่เรารักนะครับเราบูชามาเราก็อยากจะเก็บ อยากจะรักษาไว้อยู่กับเรานานๆนะครับ พอใส่ไปนานๆเข้าเป็นธรรมดาครับ อัญมณี พวกจิวเวลรี่พวกทองพวก เงินเนื้อเงินเนี่ยครับเป็นเรื่องธรรมดาพอโดนเหงื่อโดนไคล โดนฝุ่นโดนละอองโดนสารเคมีนะครับโดยเฉพาะเหงื่อไคลของคนเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะมันอยู่ใกล้ตัวเราที่สุด มันจะมี ทำปฏิกิริยากับเนื้อเงินและเนื้อทองนะครับพอโดนโดนไปสักพักสีมันจะเปลี่ยนใช่ไหมฮะนี่แค่จุ่มๆแล้วก็ล้างแป๊บเดียวเองนะครับ อันนี้คือต่างหูนะครับ ท่านใดที่ รักสวยรักงามนะครับเรื่องอัญมณีต่างหูนี่ก็เป็นสิ่งที่ ผู้หญิงเขาชอบกันนะครับใส่ใส่ไปแล้วมันดำแล้วก็ไม่กล้าใส่นะครับทั้งทั้งที่ราคามันก็มีคุณค่าของมันอยู่ในตัวอยู่แล้วแต่พอเราดูด้วยสายตาของเราเอมันเปลี่ยนสีนะครับ เราจะทำวิธีไหนนะฮะก็ กรรมวิธีเหมือนกันทุกอย่างครับชิ้นเล็กก็ไม่ต้องแช่นาน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อความสะดวกนะครับแนะนำให้มาติดต่อทางร้านได้โดยตรงนะครับ เบอร์ทงเบอร์โทรทุกอย่างเดี๋ยวจะลงไว้ให้ในคลิปนี้เลยนะครับ ก็ติดตามดู ว่าเนี่ยฮะลักษณะการ ล้างการทำความสะอาดก็ไม่ยุ่งยากครับง่ายๆแปรงสีฟันครับแปรงสีฟันเก่าอ่าง่ายๆเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับ เนี่ยฮะเงาวับเลยนะครับผม เป็นอันเสร็จพิธียังครับหรือยังมีต่อ โอเคครับผมก็ นะฮะท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าสนใจนะครับ ในเรื่องของตัวน้ำยาทำความสะอาดหรือถ้าเกิดไม่สะดวกมาติดต่อทางร้านได้โดยตรงนะครับเพื่อว่าอัญมณีที่มีค่าของท่านเนี่ยจะได้อยู่เลอค่ากับท่านไปได้นานๆนะครับ